เห็นความสำเร็จของ DJI Neo 2 ที่เป็นโดรนเครื่องมือใหม่ที่เบาและปลอดภัยจะทำให้คนใหม่ในโลกของการบินโดรนเข้ามาได้ง่ายขึ้น แต่มีปัญหาที่อาจทำให้เป็นเครื่องมือที่ไม่สามารถใช้ได้ในตลาดโลก มาดูว่าเครื่องมือใหม่นี้มีคุณสมบัติอะไรบ้าง และเหตุผลที่มันอาจจะไม่ได้เข้ามาทำงานในตลาดโลกอย่างไร DJI Neo 2 มีน้ำหนักเพียง 151 กรัมทำให้มันเป็นโดรนเบาและสะดวกสำหรับการบินมันมา พร้อมกับระบบกันชน 360 องศาที่ใช้เซ็นเซอร์ LiDAR ทำงานร่วมกันเพื่อป้องกันการชน เมื่อมันเข้าใกล้วัตถุต่างๆ ด้วยการหยุดหรือชะลออัตโนมัติทำให้มันเป็นโดรนที่ปลอดภัยมากขึ้น ยังมีระบบลอยตัวนิ่งที่ปรับปรุงให้ทำงานได้ดีขึ้นในพื้นที่ ยากๆ เช่นใกล้ตึกหรือบนน้ำ สำหรับคุณภาพการถ่ายภาพมันมีเซ็นเซอร์กล้องที่ดีขึ้นทำให้สามารถถ่ายวิดีโอ 4K 60 fps และ Slow Motion 4K 100 fps ได้อย่างน่าทึ่ง และยังมีโหมด AI ที่สามารถติดตามคนวิ่งหรือปั่นจักรยานได้อย่างฉลาด และสามารถสร้างช็อตแบบภาพยนตร์สั้นๆ ด้วย Master Lens การควบคุมโดรนก็ง่ายมากๆ เพียงใช้คำสั่งเสียงหรือท่าทางมือหรือแม้แต่ควบคุมผ่านแอป DJI บนสมาร์ทโฟนก็ได้ แต่สำหรับคนที่ชอบบินแบบ FPV ก็สามารถเชื่อมต่อกับรีโมทได้อีกด้วย แต่น่าเสียดายที่ DJI Neo 2 ยังไม่สามารถเข้ามาทำงานในตลาดโลกได้เนื่องจากสถานการณ์ทางการเมืองที่ตึงเครียดในสหรัฐทำให้มีกฎหมายไฟ 25 NDA ที่ต้องการให้หน่วยงานความมั่นคงประเมินความเสี่ยงของ DJI แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีหน่วยงานที่เริ่มกระบวนการดังกล่าว เมื่อไม่มีการประเมินเกิดขึ้นจะทำให้ DJI เข้าไปใน cover list ของ FCC ซึ่งอาจนำไปสู่การแบนผลิตภัณฑ์ในอนาคต นี่คือปัญหาที่อาจทำให้ DJI Neo 2 ที่เป็นโดรนที่ดีและสมบูรณ์แบบสำหรับมือใหม่ แต่อาจไม่สามารถเข้ามาทำงานในตลาดโลกได้คุณคิดว่ามันจะมีผลกระทบต่อ DJI อย่างไร คิดว่ามันจะมีผลกระทบต่อการพัฒนาของโดรนในอนาคตอย่างไร มีความคิดเห็นอะไรไหม ชวนคุยกันในกลางคอมเมนต์ด้านล่างนะ